ปัญหาที่พบนะครับเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์มันเป็นรุ่นเก่านะครับมีทั้งอุปกรณ์เสียแล้วก็โปรแกรมก็เสียเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาช่วงปิดเทอมเนี่ยปิดเทอมใหญ่นะครับก็จะมีการลงโปรแกรมใหม่ในทุกๆปีนะครับในทุกๆเครื่องเพื่อล้างเครื่องให้มีความพร้อมที่จะใช้งานในปีการศึกษาถัดไปนะครับซึ่งในการลงโปรแกรมทุกๆเครื่องเนี่ยนะครับมันจะเสียเวลาใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าปีไหนที่เราไม่ได้ทำการลงโปรแกรมใหม่เนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่สะสมแล้วก็กลายเป็นจะเสียไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือปัญหาที่พบ เหตุผลเพราะว่างบประมาณนั้นนะครับของโรงเรียนนะมีค่อนข้างจำกัดนะครับและส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามันสะดวกนะครับสะดวกในการใช้งานนะครับและก็สะดวกในการที่จะลงโปรแกรมใหม่เพราะว่ามีตัวแม่มีเครื่องแม่ข่ายอยู่ ชุดหนึ่งนะครับที่คอยควบคุมเพราะฉะนั้น มันก็จะแตกต่างจากเดิมที่เราจะต้องไปลงโปรแกรมใหม่ทุกๆเครื่องนะครับเราก็แค่มาลงโปรแกรมแค่เครื่องแม่ข่ายอย่างเดียวนะครับก็จะช่วยร่นระยะเวลา ในการทำงานไปได้เยอะ smartnetcom ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยในสถานการณ์ปัจจุบันที่เขาเรียกว่ายุค New Normal นะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้นักเรียนใช้งานเองอย่างเช่นเวลาเข้าสอบออนไลน์หรืออะไรพวกนี้ถ้านักเรียนเข้าเองนะครับก็จะใช้เวลานะครับพอสมควรบางคนก็เข้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ชุดนี้นะครับของ smartnetcom เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้เด็กได้เลยนะครับมันจะช่วยให้การทำงานเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นเด็กก็จะได้เรียนได้ง่ายขึ้นนะครับทำงานได้ง่ายขึ้น รู้จัก smartnetcom ได้อย่างไรนะครับก็รู้จักผ่านการนำเสนอสินค้านะครับมาทางไปรษณีย์นะครับแล้วเราก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับ การใช้งานและก็งบประมาณของเรานะครับเราจึงเลือก smartnetcom ครับผม